ภัทรพงษ์ถาใหม่ค่ะและท่านโสรสกรุ่นกรุดนะคะทั้งสองท่านที่ให้คอมเมนต์กับผู้เข้าประกวดของเราในงานครั้งนี้นั่นเองค่ะเอาละค่ะก่อนอื่นนะคะจะขออนุญาตมอบ gift set ค่ะนะคะให้ผู้เข้าประกวดต่อจะเป็น gift set แบรนด์นะคะจากทาง แบรนด์จากทาง TMK ของเราเนาะนะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะคุณธนกรจินตนาธัญชาติค่ะนะคะเป็นผู้มอบ gift set ให้กับ ผู้เข้าประกวดทั้งเจ็ดรอบชิงของเราด้วยค่ะ
มาถึงแล้วนะ สัญญาณเน็ตไม่ดีนะคะ ต้องกลับเป็นคลิปแล้วแหละ สัญญาณเน็ตไม่ดีนะ
เอาไว้บำรุงกันนะคะ
แม่มาจากไหนอะ
โอเคค่ะ
มาจากอะไร <laughs>
และณโอกาสนี้ค่ะ ดิฉันจะประกาศ ผู้ที่ได้รับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง
เหรออ่า
กับการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง TMK ของเราในครั้งนี้ ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองค่ะได้แก่หมายเลข หมายเลขสิบเก้าค่ะคุณวรพลมูลเสนา จะได้รับนะคะเป็นเงินรางวัลมูลค่า สองพัน บาทค่ะพร้อมกับ ถ้วยเกียรติยศ
คุณถึงเหรอ สวัสดีค่ะ <laughs>
ต่อไปค่ะ จะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งหรือที่สองของเราค่ะหมายเลขสิบห้าค่ะคุณมานพแจ่มอารมณ์ จะได้รับนะคะเป็นเงินรางวัลมูลค่า สามพัน บาทค่ะพร้อมกับถ้วยเกียรติยศและลูกทุ่ง TMK ในครั้งนี้ ได้แก่หมายเลข หมายเลข หมายเลข หมายเลขหกค่ะคุณบุญชัยโพ มั่นค่ะ นี่คุณแม่